ผมเชื่อว่า HRD อย่างท่านทั้งหลายที่ทำงานในโลกของการทำงานยุคใหม่นะครับ จะคุ้นกับวิธีการพัฒนาบุคลากรหลากหลายมากมายเลย ผมเคยนั่งรวบรวมดูนะครับว่ามีวิธีการพัฒนาที่ HRD ในองค์กรต่างๆเราคุ้นชินหรือจากประสบการณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นงานวิทยากรหรืองานที่ปรึกษาเนี่ย น่าจะมีสักกี่วิธีพบว่า น่าจะมีสัก 30 วิธีในการพัฒนาบุคลากร การเทรนนิ่งเป็นเพียงวิธีการเดียวเท่านั้นและเมื่อมันมีวิธีการหลากหลายในการพัฒนาบุคลากรเนี่ย HRD เราก็เลยจำเป็นต้องรู้ว่าแต่ละวิธีมันเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เมื่อพัฒนาโดยวิธีการนั้นแล้วเนี่ย พัฒนาบุคลากรนะครับของเรานะโดยวิธีการนั้นแล้วเราจะประเมินและติดตามผลจากการพัฒนาโดยวิธีการนั้นอย่างไรจึงจะได้ผลดี ใน EP นี้ผมจะยังไม่คุยถึงเรื่องของการประเมินและการติดตามผลหลังจากการพัฒนาโดยวิธีการใดๆนะครับ แค่จะบอกว่า มันมีวิธีการพัฒนาอยู่หลากหลายวิธีและที่สำคัญก็คือเมื่อท่านรู้ว่าแต่ละวิธี มีกระบวนการแนวทางในการพัฒนาบุคลากรอย่างไรเช่น การ secondment มันหมายถึงอะไรมันใช้ในกรณีไหน มันมีกระบวนการดำเนินการอย่างไรสิ่งที่ท่านจะต้องรู้เลยก็คือท่านจะต้องรู้ได้ว่าจะประเมินและติดตามผลจากการพัฒนาโดยวิธี secondment อย่างไร ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เอาไว้ว่า เมื่อเราลงรายละเอียดในแต่ละวิธีการเป็นตอนตอนตอนไป เราค่อยไปพูดถึงเรื่องของ การประเมินผล การติดตามผลจากการพัฒนาโดยวิธีการหนึ่งใดนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP นี้ก็อยากให้ ท่านได้ ทบทวนกันสั้นๆก่อนว่า มันมีวิธีการพัฒนาบุคลากร วิธีการใดบ้างโดยสรุปจาก 30 วิธี ที่ผม คุ้นเคยนะครับและเชื่อว่าท่านก็จะคุ้นชิน มาไล่ดูแต่ละวิธีการพัฒนาบุคลากรเลยนะครับ 1. บรรยายครับหรือว่า lecture 2. อภิปรายหรือว่า discussion ย้ำเราจะยังไม่คุยนะครับว่าวิธีการพัฒนาแต่ละวิธีมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ ฟังอยากจะแชร์ให้ท่านฟังวิธีการพัฒนา 30 วิธีการก่อนนะครับ 3. การประชุมอภิปรายฟอรัมนะครับ 4. การประชุมสัมมนาที่เรียกว่า seminar 5. การจัดการประชุมที่เราเรียกกันว่า Conference นะครับ จะเป็น On-site Conference นะครับ หรือว่า Video Conference ก็สุดแท้แต่นะครับ 6. เป็นเรื่องของ COP คุ้นไหมครับ Community of Practice หรือว่าชุมชนนักปฏิบัติ เป็นเวทีในการ แลกเปลี่ยน เรียนรู้กันของคนที่มีความสนใจเรื่องเดียวกันนะครับ 7. การไป network กับเครือข่ายภายนอกนะ กับเครือข่ายที่เป็นหน่วยงานภายนอกนะครับ 8. การพัฒนาผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น e-learning mobile learning นะครับ 9. การเรียนรู้ผ่านระบบทางไกลที่เรียกว่า distance learning นะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ย distance learning กับ e-learning เนี่ย มันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ มันเป็นลักษณะที่จะใช้สื่อออนไลน์ นะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะเป็นหลักในการเรียนรู้ แต่ว่า e-learning จะเป็นในลักษณะของมีโปรแกรมนะครับ มีฐานข้อมูล มีคอร์สของการเรียนรู้ที่ มันชัดเจนมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของ distance learning นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูความแตกต่างกัน การ OJT หรือ on the job training simulation หรือการกำหนดสถานการณ์สมมุติ case study การเรียนรู้จากกรณีศึกษา การแสดงบทบาทสมมุติเรียกว่า role play การเรียนรู้ผ่านต้นแบบหรือ behavior modeling นะครับ Secondment คือการไปปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่น เช่นบริษัทลูกบริษัทในเครือ การติดตามคนเก่งติดตามผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่า job shadow นะครับ บางทีก็เรียกว่า shadowing นะครับ สุดแท้แต่จะเรียกแบบไหน ต่อไป การสะท้อนผลงานหรือการ feedback การ พัฒนาโดยใช้ศูนย์ประเมินเรียกว่า assessment center การศึกษาดูงานคืออย่างที่ 19 เนอะหรือว่า field trip จะเรียกว่า site visit ก็ได้นะครับ 20 คือการให้ทุนไปทำการศึกษา educational scholarship หรือจะเรียกย่อๆว่า scholarship ก็ได้นะครับ 21 คือ job enrichment ทำงานลงลึก 22 คือ job enlargement คือขยายไปทำงานด้านอื่นที่เกี่ยวเนื่องกัน 23 คือ expert briefing คือให้ผู้เชี่ยวชาญมาสรุปย่อให้ฟัง คนที่มีความถนัด เรียกว่าเป็นกูรู เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ มาสรุปย่อๆให้เราฟัง นะครับ 24 mentoring คือ การเป็นพี่เลี้ยง เป็นวิธีการพัฒนาอย่างหนึ่งนะครับ 25 book reading หรือการอ่านหนังสือ จะเป็นอ่านหนังสือแบบเล่มๆ หรืออ่านหนังสือแบบ e-book ก็สุดแท้แต่จะเป็นแบบไหนนะครับ 26 coaching การโค้ชทับศัพท์ไปเลยนะฮะ 27 consulting การให้คำแนะนำ 28 consulting คือการ counseling 28 counseling คือการให้คำปรึกษา ก็เป็นวิธีการพัฒนาอีกอย่างหนึ่งนะครับ 29 กับ 30 เนี่ย จะเป็นการพัฒนาบุคลากรโดยใช้เครื่องมือของการพัฒนาตามสายอาชีพที่เรียกว่า career development มีอยู่2อย่างนะครับ คือการบริหารจัดการดาวเด่นที่เรียกว่า talent management กับการจะทำแผนการสืบทอดตำแหน่งที่เรียกว่า succession plan นี่คือ 30 เรื่องเนาะที่โดยส่วนตัวผมนะ ผมคุ้นเคย และผมก็เชื่อว่าท่านทั้งหลายที่อยู่ HRD ก็จะคุ้นเคยด้วย เอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอความรู้เกี่ยวกับวิธีการพัฒนาบุคลากรแต่ละวิธีแยกย่อยไป และในแต่ละตอนย่อยๆ ในแต่ละ EP ต่อๆไปนะครับ ก็จะพูดถึงว่าเครื่องมือในการพัฒนาหรือวิธีการพัฒนาบุคลากรนั้น มันคืออะไร ลักษณะของการใช้มันเป็นประมาณไหน อาจจะพูดถึงเรื่องกระบวนการขั้นตอนในการจัดทำมัน แต่ไม่ใช่ทุกวิธีการพัฒนาบุคลากรนะครับ แล้วก็วิธีการประเมินติดตามผลหลังจากการพัฒนาโดยใช้วิธีการพัฒนาแบบนั้นได้แก่เรื่องอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามในแต่ละวิธีการพัฒนาบุคลากรกันครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ